สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อี พี นี้นะครับพาพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาทางอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ เอฟ ซี ทางหนองกรุงศรีทางกาฬสินธุ์หรือว่าใกล้เคียงกำลังหางัวไปเลี้ยง หรือว่าผู้อยู่ไกลนะครับได้ชมคลิปแล้วอยากจะหางัวไปเลี้ยงกับ อี พี นี้นะครับกับพามาเบิงของดีงัวงามแม่ลูกสวยๆนะครับมื้อนี้มีสองคู่แม่ลูกแบบซื้อสองได้สามแล้วก็แม่ลูกคู่ราคาประหยัดก็มีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่ที่คอกน้องแต้วมื้อนี้มีแม่ลูกใครว่าแม่ลูกเทพเลยก็ว่าได้นะครับลูกสวยๆจังอยู่ในกล่องมื้อนี้นะครับเอาเดี๋ยวทักทายพูดคุยกับน้องแต้วเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอานะครับมื้อนี้ก็
ค่ะ สวัสดีอ่า เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ต้นรักฟาร์มนะคะมื้อนี้นะคะ มีที่เด็ดงามๆเลยค่ะ ส่วนสิหาผัวมาฝากนะคะอ่า
ครับผม เอานะครับ
แม่ลูกแม่ท้องนะคะ
ครับแม่กระท้องแล้วนะครับเนาะ
และ แม่นค่ะ แม่ก็ท้องแก่
แบบซื้อสองได้สาม
ค่ะ
นะครับแบบซื้อสองได้สามแล้วก็สาวน้อยกับแม่
แล้วก็สาวน้อยค่ะ
นะครับผม
พ่อแบ่งไปเลี้ยงนะคะอีกโคมหนึ่ง
เอามื้อนี้มีสองคู่นะครับอ่าช่วงก้อนนี้ก็ยากทุลาเนาะครับเนาะเฮาบ่มีงัวได้อ่านะครับให้ได้ชมมื้อนี้มีเด็ดๆนะครับเอาคู่ใดก่อนครับน้องแต้วมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปไปคู่ราคาแบบพ่อฟังพ่อแบ่งมา
ครับผมเอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม
โคมหน่อย
เอาครับผมมาเบิ่งคู่แม่ลูกคู่แรกนะครับผมลูกสาวสวยๆนะครับกับแม่นะครับเป็นคู่แม่ลูกนะครับพี่น้องแม่สูงหนึ่งร้อย
ร้อยห้าสิบบวกค่ะ
อ่าร้อยห้าสิบบวกกับลูกสาวได้จักมือแล้วครับลูกสาวนี่
ลูกสาวอ่ายี่สิบกว่าวันค่ะ
อ่าได้ประมาณยี่สิบมือครับพี่น้องยี่สิบมือลูกสาวพอได้ครับนี่
ลูกสาวช็อกโกแลตค่ะ
อ่าช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดนะครับกับแม่เพิ่นเป็นลูกแรกและลูกที่สองครับผม
ตัวนี้ลูกแรกค่ะ
เอาแม่ลูกแรกเด้อครับพี่น้องนะครับลูกแรกช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดนะครับผม
ส่งลูกงามๆ
เอาลูกแรกนะครับใบหลอดครบเนาะครับเนาะ
ค่ะ มีใบหลอด
ใบหลอดครบนะครับแม่ร้อยห้าสิบบวก
ค่ะ
นะครับแม่อ่านะครับหัวโลนนะครับผมแดงโบดแม่โลนธรรมชาติเนาะ
โหลนธรรมชาติเด้อค่ะแม่เพิ่น แม่นค่ะ
อ่าหัวโลนธรรมชาติบริเหตุเขาครับพี่น้องนะครับแดงโบดเข้มลูกสาวสวยๆนะครับลูกสาวช็อกโกแลต
เอ้า
ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด
น้ำนมแม่ก็ดีดีเด้อค่ะลูกแตก
นะครับ เอาแม่น้ำนมดีพร้อมเพิ่นว่าเอาไผ่มักแดงแดงเข้มเข้มสวยๆครับพี่น้องนะครับคู่นี้เป็นแม่ลูกนะครับอ่าไผ่อยากได้หาแม่ลูกตัวเมียสวยๆไปเลี้ยงนะครับผมบ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องเบิ้งลูกหนาลึกดีเด้อพี่น้องสไตล์ช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด นะครับผมการให้ลูกการคุ้มสีตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์นะครับของวิไลฟาร์มนะครับที่ผลงานออกมาแล้วตอบโจทย์พี่น้องเฮา นะครับหลายไปได้ครับมองเปิดไว้คู่แม่ลูก
อ่า คู่นี้นะคะ หนูแบ่งอยู่ที่หกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เอาหกสิบเก้าครับพี่น้องเอาหกสิบเก้า
ค่ะ แล้วก็ส่งฟรีนำ
เอาสวยๆเลยครับพี่น้องหกหมื่นเก้าพันบาท ลูกสาวช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด บวกแม่นะครับเป็นลูกแรก นะครับสุดสวยเลยพี่น้องนะครับลูกแรก เอาย่างเข้าไป นี่ครับ สวยๆครับพี่น้อง
แข็งแรงดีดีหน่อยๆมาลูกมา
นี่ครับ เบิ้งครับมาดีแล้วพี่น้องนะครับเพิ่งได้ยี่สิบมือลูกสาวช็อกโกแลต ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ด หกหมื่นเก้าพัน บาทน้องแต้วเนาะ
ค่ะ
นะครับทุกหาน้องแต้วเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์หกหนึ่งค่ะสองสามสองสองสามเจ็ดหนึ่งค่ะ
ครับผม ครับผมมาชมตัวจริงบ้านไหนก็ครับผม
บ้านหนองกุงเผือกตำบลลำหนองแสนอำเภอหนองศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผมเอานะครับ เฟซบุ๊ก กับต้นรักฟาร์มนะครับเนาะ
ค่ะเฟซบุ๊ก กับไลน์กับเบอร์นี่เลยค่ะ
นะครับ ไล่กับเบอร์นี้เนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพวกเบิ้งนะครับ
มาเบิ่งคู่ที่เด็ดค่ะประเทศนี้
เอาคู่แม่ลูกที่เด็ดครับพี่น้องนะครับคู่แรกนั่นถือว่า
ว้ากว่าสิไปค้นหาพ่อเด้อค่ะพวก
เอาใจพุ่งกบประมาณมาหลายนะครับผมแต่ว่าไผชอบแบบคุณภาพแน่นๆนะครับผม
เมียนค่ะ
เอาเบิ้งลูกสาวเพิ่นพี่น้องหนังหนาซาใหญ่เลย นะครับลูกสาวพอได้ครับผม
ลูกอ่า เค เอฟ สามหนึ่งค่ะได้เก้าเดือนตัวนี้
อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ได้เก้าเดือนเนาะ
ค่ะได้เก้าเดือน
เก้าเดือนพี่น้องเบิ้งเนื้อเบิ้งหนังพี่น้อง
แต่หนอกแม่งามงาม
นะครับโพดแล้วนะครับ นอกตั้งหลังตรง นะครับหนังหนาซาใหญ่ครับแม่นี่ทรงลูกดีแม่เป็นอ่านะครับผม งัวแดงโบดนะครับผมแดงโบดนอกตั้งหลังตรงเบิ้งครับคู่แม่ลูก
ตอนนั้นที่ท้องนั่นน่ะสีเพิ่นสีออกส้มก็นี่อยู่ค่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยเปลี่ยนสีเป็นเทาโบดจักหน่อย
นะครับ เอานะครับ แม่สูงประมาณร้อยห้าสิบเนาะ
ค่ะเกือบเกือบร้อยห้า
กับลูกสาวจักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวได้เก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือนพี่น้องลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ
ค่ะตอนนี้จังช็อกโกแลตไปนี่
อ่าเคเอฟสามหนึ่งนะครับเบิ้งสาวหน่อยช็อกโกแลตครับพี่น้องมายืนเฝ้าเลย นะครับแม่ท้องพอได้อยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้แม่กระท้องเคฟสามหนึ่งคือกันค่ะเพิ่นว่ามันให้ลูกงามเพิ่นเลยใส่ตัวเก่า
ใส่ตกเก่าเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
จักเดือนแล้วครับในท้องแม่
ท้องอันตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วได้เจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือนพี่น้องนะครับ ท้องเจ็ดเดือนก็ถือว่าสดสวยเด้อพี่น้องนะครับลูกก็บ่ทันได้ใหญ่แต่ว่าแม่ก็ได้ผสมแล้วแม่ท้องเจ็ดเดือน
ค่ะ ให้ให้ลูกเร็วค่ะตัวนี้
นะครับแม่ท้องเจ็ดเดือนก็ถือว่าสดสวยนะครับผสมตั้งแต่ลูกได้น่าจะเดือนกว่าๆเนาะ
ค่ะ
น่าจะเดือนกว่าๆคู่นี่ เอาเปิดไว้ไลฟ์ไปนะครับผมบัดนี้
คู่นี้นะคะคุณภาพเน้นๆผู้ใดเอาไปเลี้ยงนะคะอันนี้ตัวนี้เป็นตัวที่สองในท้องเป็นตัวที่สามนะคะ
ครับผม
นี่ตะลูกงามๆหนูเปิดแบ่งอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะตัวนี้
เอานะครับ อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นกับอีกเก้าพันบาทนะครับซื้อสองได้สามแม่ท้องเจ็ดเดือนเนาะ
ซื้อสองได้สาม ค่ะ ค่ะแม่ท้องเจ็ดเดือน
อ่ากับลูกสาวอายุจักเดือนครับ
ลูกสาวอายุเก้าเดือนค่ะ
ลูกสาวอายุเก้าเดือนนะครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง แม่กระท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง เอาไล่ออกมาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับผมเอาเดี๋ยวไล่ลูกออกมาให้เบิ่งอีกรอบนึงพี่น้อง
เป็นแต่เอาแม่ไปไว้เป็นแม่บอก
นะครับ นี่ครับ
แห้งตัวนี้แม่งาม
เอา ให้ลูกเทพเด้อพี่น้องแม่นี่นะครับเบิ่งครับให้ลูกดีนะครับเบิ่งโครงสร้างเบิ่งเฟรมลูกสาวเพิ่น
ตามไรไหมนะ
มาดีนะครับผมลูกสาวสวยๆเอาราคาอีกรอบนึงนะครับผม
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะซื้อสองได้สาม
อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้อง
พี่ว่า
นะครับผมโทรหาน้องแต้วเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์หกหนึ่งสองสามสองสองสามเจ็ดหนึ่งค่ะ
อ่าศูนย์หกหนึ่งสองสามสอง
สองสามเจ็ดหนึ่ง
สองสามเจ็ดหนึ่ง add ไลน์เบอร์นี้เนาะครับเนาะ
ค่ะเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้
อ่าเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับพี่น้องนะครับก็ทักทายมาได้นะครับผมอ่าน้องแต้วนะครับ add ไลน์มาเบอร์นี้ Facebook ซื้อวางได้ก็ครับ
เฟซบุ๊กต้นรักฟาร์มค่ะ
อ่าต้นรักฟาร์มนะครับอันนี้ก็เห็นว่ามี YouTube พร้อมแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตมาครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ YouTube บ่ค่อยได้อัปเดตช่วงนี้แต่ว่าก็ไปติดตามได้ค่ะ
เอาช่วงนี้เราไม่ค่อย เอามาติดตามได้ครับพี่น้องนะสำหรับอีพีนี้ก็มีอยู่
YouTube ก็ต้นรักฟาร์มเหมือนกัน
สองโคมนะครับพี่น้องฝากไว้ข้อน้องแต้วอ่าคู่แรกก็หกหมื่นกว่าๆราคาต่อรองกันเอานะครับหรือไผชอบแม่ลูกสวยๆงามๆแบบซื้อสองได้สามแม่กระท้องเจ็ดเดือน ลูกสาวอายุเก้าเดือน เค เอฟ สามสิบเอ็ด พี่น้องนะครับในท้องกับเค
โอ้แผ่นหลัง
เอฟ สามสิบเอ็ด ก็ถือว่า
แผ่นหลังแตกบักคักแม่เพิ่น
เอาให้ลูกดีนะครับคู่เทพมาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับราคายังต่อรองกันได้นะครับวันนี้มีบ่หลายกับฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับ อี พี นี้ครับจากลาพี่น้องเดี๋ยวคุณน้องแต้วไว้หลายนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจได้ด้วยครับพี่น้อง อี พี หน้าเดี๋ยวมาเยี่ยมคอกน้องแต้วไหมนะครับผู้ใดไปเลี้ยงก็ขอให้มันมันนะครับเลี้ยงง่ายๆนะครับดูแลใส่ใจเขานะครับจากลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ